สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ ใครกำลังหารถ BMW e46 ที่ราคาขึ้นราคาไม่ตกต้องเก็บ e46 330i รถศูนย์หรือรถแท้เท่านั้นนะครับ BMW e46 เนี่ยเป็นรถคลาสสิก1รุ่น ราคาไม่ตกเลยเฉพาะ 330 นะ แต่ตัวอื่นนะเนื่องจากจำนวนมีเยอะนะครับ 330i เนี่ยรถศูนย์ในประเทศไทยมีแค่หลักร้อยนะครับแล้วสภาพที่มันนิ่งๆ แล้วก็สภาพพร้อมใช้นี่มีน้อยมาก เราซ่อมไปประมาณ140,000รวมภายในส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องเครื่องยนต์นะครับเรื่องท่อต่างๆเนี่ยรถ 20 ปีแล้วอ่ะมันมีอาการเสียอยู่แล้ว แต่คุณรู้ไหมลูกค้าส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พอไม่เปลี่ยนเนี่ยอาการมันจะลามไปเรื่อยๆนะครับเอาง่ายๆคืออาการเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอปัญหาสำหรับ BMW e46 นะครับ 330i นะ 1 คือพวกน้ำมันรั่วจะมีครบทุกจุดเลยรั่วตามซีลต่างๆ โดยเฉพาะซีลท้ายเครื่องซีลหน้าเกียร์เนี่ยลูกค้าไม่เปลี่ยนเพราะมันต้องยกเกียร์ลงนะครับ 2 ท่อหายใจนะครับท่อพวกท่อระบบท่ออากาศต่างๆนะครับอย่างเช่นท่อ Air Max อย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะเรายังไงก็ต้องเปลี่ยนแล้วส่วนใหญ่ไม่มีอะไหล่จีนครับอะไหล่แท้หมด ท่อชิ้นหนึ่ง 4,500 นะครับเราเปลี่ยนให้หมดเลยเพราะเปลี่ยนแล้วขับดีมากนะครับคือถ้าเครื่องดีๆเนี่ยคุณมาลองขับคันนี้คือเหยียบแล้วต้องล้อฟรีเลยอีกอาการหนึ่งคือเรือนไมล์พังครับ EC6 เรือนไมล์พังบ่อยมาก 330i ต้องใช้เรือนไมล์เฉพาะสเปคของเขาหายากนะมือ 2 ตอนนี้อยู่ที่ 5,500 ถึง 7,500 ยังไม่รวมโปรแกรมนะครับเราเปลี่ยนเรือนไมล์ให้แล้วที่สำคัญคือเราจัดการคืนค่าโรงงานนะครับจัดการเหมือนคล้ายๆกับ calibrate เครื่องยนต์ calibrate ทุกอย่างให้กลับมาปกติ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับเราจัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนทุกอย่างให้บิล140,000นะครับบอกเลยโคตรคุ้ม EC6 330i เนี่ยผมซ่อมมานานผมขายมานานผมขายมา 4-5 ปี ราคามัน 300,000 กว่าบาทเมื่อก่อนยัง 400,000 กว่าตอนนี้ละ 300,000 กว่าบาทมานานแล้วนะครับคือถ้าคุณสภาพดีๆคุณขายได้ราคาแน่นอนคันนี้ผมซ่อมไป140,000ดูให้จบนะภายในภายนอกเบาะทุกอย่างกระจกข้างเราก็ซ่อมเฟืองแตกเราก็ซ่อมภายในเดิมๆสภาพโอเครถปี 04 ราคา 345,000 บาทนะครับบอกเลยเราซ่อมไป140,000แล้วอะคุณไปหาลองหาซื้อรถแท้นะราคามันขึ้นตลอดใครสนใจนะครับสภาพพร้อมเก็บต้องคันนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างใครสนใจนะครับจะซื้อคันนี้นะหรืออยากจะเอารถมา restore ก็ add ไลน์ตาม QR Code ตามนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่ 061 745 6222 ครับบอกเลย EC6 คันนี้ราคาไม่ตก
คันนี้นะครับเข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะจัดการนะครับก็คือซ่อมพร้อมใช้นะครับ ตอนนี้เรากำลังไล่เช็คดูนะครับ ว่าคันนี้ต้อง service อะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับที่เราเจอนะครับก็มีช่วงล่างนะครับ พวกโช้คนะครับ แล้วก็บูชฮิวเฟืองท้าย ลูกหมากกันโคลงนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์และเกียร์นะครับ ก็คือจะเป็นพวกเครื่องรั่วเกียร์รั่วนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่างเกียร์นะครับซีลข้อเหวี่ยงหน้าเครื่องซีลข้อเหวี่ยงหลังเครื่องนะครับ อ่างเครื่องนะครับ แล้วก็ชุดที่เราเจอเป็นชุด CC valve นะครับ จะมีคราบไอน้ำมันรั่วออกมานะครับ เดี๋ยวเราจัดการเช็คดูให้นะครับ ส่วน power นะครับ ก็จะมีท่อแรงดัน power นะฮะที่เริ่มกรอบแตกแล้วก็มีน้ำมันซึมนะครับ ตอนนี้ครับก็เป็นเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวให้น้องทำการเช็คก่อนนะฮะ ล่าสุดเจอนะครับ ก็เป็นยางฝาครอบวาล์วนะครับ ที่มีน้ำมัน รั่วนะครับ เช็คดูแล้วนะครับจากพวกคราบน้ำมันนะฮะ
เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนประเก็นอ่างเครื่องนะครับ ซีลข้อเหวี่ยงหน้าเครื่องหลังเครื่องนะครับ ประเก็นอ่างเกียร์ PC valve นะครับ แรงดันสายดัน power ต่างๆ เราจะเปลี่ยนให้หมดนะครับ ยางข้อฝาวาล์วนะครับ เปลี่ยนแอร์ยางแท่นเครื่องทั้ง 2 ด้านนะครับ เราจะ flushing เครื่องด้วย เครื่องยนต์จะมีคราบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพวกคราบต่างๆเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนท่อต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผงชิต้าหม้อน้ำนะครับ แผงหม้อน้ำเนี่ยมันจะมีแผงตัว เขาเรียกว่าเข้ากับตัวกระปุกน้ำนะครับ แล้วก็ไล่ดูระบบน้ำน้ำมันเกียร์ทั้งหมดเลยนะครับ เอาให้พร้อมใช้เลยนะครับ เนี่ยพวกฝายางฝาวาล์วซีลวาล์วนะครับ PC วาล์วต่างๆจากการเปลี่ยนให้หมดเลย
จะเป็นชุด PC valve นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือปั๊มแรงดันไอน้ำมันเครื่องนะครับ จะมีท่อต่างๆ พวกนี้ ตอนเรารื้อนะครับ ก็คือมันเสียหายแตกกรอบหมดนะครับ เราจะการเปลี่ยนใหม่ยกชุดนะฮะเป็นชุดนี้เลยนะครับ อะไหล่ของใหม่นะครับ ทุกอย่างเราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เราแจ้งเบื้องต้นตอนแรกนะครับ ว่า service พร้อมใช้นะครับ ว่ารถเราต้องทำต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ประเก็นอ่างเครื่องนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้นะครับ เก็บรั่วเครื่องนะครับ แล้วก็มียางฝาครอบวาล์วนะครับซีลคอหน้าซีลข้อเหวี่ยงหลังนะครับ ประเก็นท่อร่วมไอดีนะครับ แล้วก็มีเกียร์นะครับ ก็คือเปลี่ยนประเก็นอ่างเกียร์นะครับ กองเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับระบบหม้อน้ำนะฮะเป็นแผง หม้อน้ำนะครับก็คือแผงข้างๆเป็นแผงพลาสติกค่ะ แล้วก็จะมีวาล์วนะครับ วาล์วอยู่ข้างในตัวแผงนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ มีเปลี่ยนยางแท่นเครื่องซ้ายขวานะครับยางแท่นเกียร์แล้วก็ตัวนี้เป็นยอยางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ เราจัดการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้เราจัดการเปลี่ยนยางฝาวาล์วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอ่างเกียร์นะครับ เก็บรอยรั่วเกียร์ต่างๆหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ท่อ ID พวก ท่อต่างๆ เราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ คือเอาไปเนี่ยบอกเลยว่าเหยียบเนี่ยพุ่งแน่นอนนะครับ 330 เนี่ย ท่อต่างๆที่เสียเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ ซื้อรถกับเราอ่ะ เราจะซ่อมจริงๆ step นี้คือ step พร้อมใช้แล้วนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ flush ตัวเครื่องอีกทีนึง คือพร้อมใช้เลยครับ ตอนนี้เรายกเกียร์ลงมานะครับ เพื่อ service นะ น้ำมันเกียร์นะครับ นี่ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ใช้มานะครับ คุณดูสีสิ ซึ่งจริงๆ สีมันไม่ใช่สีแบบนี้นะครับ มันต้องเป็นสีใสๆ เนี่ยถึงบอกว่าส่วนใหญ่เกียร์กระตุกครับ รถเก่าอ่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ดูแลนะครับ อันนี้เราจัดการเปลี่ยนอ่างเกียร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รื้อออกมาเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนซีลต่างๆ ข้างในนะครับ มันจะมีซีลพวกนี้เนี่ยรื้อ service ทีนึงก็รื้อเลย ซื้อรถกับเราทีนึงเราจัดการ service ให้แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็น330นะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ครบหมดเลยนะครับ
ครับหลังจากที่เราทำเก็บงานนะครับ ก็คือเก็บรั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเครื่องนะครับ ซีลฝาครอบวาล์วนะครับ ซีลต่างๆที่ของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เกียร์นะครับ ต่อมานะครับ ท่อยางต่างๆ ท่ออากาศนะครับ ของเดิมรถนะครับ ก็คือท่อพวกนี้ครับ อย่างท่อหลัง Air Flow Air Mass เนี่ยครับมันส่วนสภาพมันกรอบแตกเลยนะครับเนี่ยแตกกันแบบประจำนะฮะพวกนี้ตามอายุการใช้งานนะครับ เราจัดการนะครับก็คือเบิกของแท้เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะฮะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ตรงรุ่นเลย ก็จะมีท่อเข้าลิ้นปีกนะครับ แล้วก็ท่อหลัง Air Mass นะครับ เดี๋ยวเราให้น้องช่างจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ทำการเก็บรั่วซ่อมเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีนะครับก็คือช่วงล่างนะฮะจะมี ทำการ ซ่อม rack นะครับ แล้วก็เปลี่ยน ทำการย้ำสาย power ต่างๆ ทุกเส้นเลยนะครับ เครื่องนะครับ เรามีการเก็บรั่วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีลคอเหวี่ยงหน้าซีลข้อเหวี่ยงหลัง ซีลฐานกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ยางฝาวาล์วนะครับ เราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาออกไป test วิ่งนะฮะตรวจเช็คดูนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันหยดแล้วนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เราจัดการนะครับ เปลี่ยน service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นอ่างเกียร์กรองเกียร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ ที่มีจุดน้ำมันรั่วแล้วก็เซ็นเซอร์มีปัญหาเราจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจัดการนะครับ ก็คือเก็บช่วงล่างนะครับ จะเป็นช่วงล่างหน้าหลังทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูชปีกนกนะครับบูชลูกหมากกันโคลงนะฮะแล้วก็ยางกันโคลงนะฮะโช้คนะครับ พวกเบ้าโช้คต่างๆนะครับยางกันกระแทกโช้คหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ service ให้นะครับ แล้วก็ มีหนึ่งอย่างนะครับ เป็นบูชเฟืองท้ายนะครับ บูชเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับ พวกบูชหิ้วเฟืองท้ายเนี่ยครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนบูชให้ใหม่นะครับ โช้คนะฮะเนี่ยครับมีน้ำมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ ทำการอัด rebound น้ำมันใหม่นะครับ service โช้คนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น BM e46 นะครับ ตัวช่วงล่าง ถอดมาแล้ว บูทปีกนกล่างมันเป็น unitrane เขาเป็น unitrane มา และทีนี้ มันหลวมมากเล็กเห็นไหมมันขยับได้ มันหมุนได้เลย เวลาวิ่งมันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะแวบขนาดนั้น ส่วนโช้คเดี๋ยวจัดการ modify ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนยางรัด กันโคลง ตัวนี้ด้วย ยางรัดกันโคลงอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัว BME 46 นะครับ อันนี้ ข้างหน้ามีซ่อมลูกหมากกันโคลงหน้ากับเปลี่ยนยางกันฝุ่นตอนนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้กำลังขึ้นประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนข้างหลัง มีเปลี่ยนบูทหิ้วเฟืองท้าย ตัวเล็ก2ตัว แล้วก็ซ่อมโช้คหลังเปลี่ยนยางกันฝุ่นโช้คหลัง เรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาไปลองอีกทีหนึ่งครับ
ปัญหาประจำรุ่นอีกอย่างนะครับก็คือเรือนไมล์นะอันนี้นะครับเรือนไมล์มีปัญหามาตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่เราซื้อรถลูกค้าเลยปัญหาเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับมันทำให้เครื่องสั่นนะครับแล้วแอร์ไม่เย็นนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนเรือนไมล์นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็น330นะ325เรือนไมล์ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องจัดการหาเรือนไมล์ที่ตรงกันเบอร์ตรงกันนะครับแล้วทำการโปรแกรมนะครับดังนั้นใครซื้อรถ BMW e46 นะผมว่าสำคัญที่สุดคือการโปรแกรมนะครับโดยเฉพาะปัญหาคือเรือนไมล์พังบ่อยมากๆเนื่องจากว่าแบตชอบหมด ถ้ารถโปรแกรมไม่ดีนะครับมันจะเข้า safe mode นะครับดังนั้นตอนนี้เราต้องจัดการโปรแกรมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ทั้งหมดแล้วเพราะสภาพโดยรวมนี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
รอบมันไม่นิ่งเนาะเดี๋ยวทำการ calibrate ให้ใหม่นะครับ ก็ learning นะครับเราlearning นะครับให้อุณหภูมิได้นะครับแล้วก็ตัว พวกเลขกิโลเมตรอะไรไม่มีแล้วนะครับตัวจุดไข่ปลาก็ไม่มีนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไฟสามเหลี่ยมที่เรากด control ได้นะครับเปิดระบบ ESC หรือปิดระบบ ESC นะฮะอันนี้คือปิดระบบนะอันนี้คือเปิดระบบนะ โอเค นี่จะ calibrate ก็อันนี้เดี๋ยวกดฟังก์ชันให้ดูนะก็ ขึ้นปกตินะ ไฟสามเหลี่ยมขึ้นนะครับ ลองดูไฟสามเหลี่ยมนะครับกดปิดนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ รถวิ่งนิ่มเลยนะครับ ถ้าชุด ไฟสามเหลี่ยมนี้ขึ้นเนี่ยรถมันจะวิ่งไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็เราก็ทำให้เลขตัวถังมันตรงกันทั้งคันละนะ แล้วก็เลขกิโลเมตร เครื่องหลังจากที่เรา calibrate ไปใหม่นะก็จะเงียบกริบเลยนะแรกเครื่องมันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันต้อง calibrate นะครับเครื่องยนต์พวกนี้ นะ รอบไม่มีสั่นแล้วนะ calibrate ให้ใหม่แล้วนะฮะก็รอบก็จะนิ่งกริบเลยเครื่องนิ่งนะครับไม่สั่นเหมือนมาตอนแรกนะครับอันนี้ปิดแอร์ด้วยนะครับก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วจอเจอทำให้ใหม่หมดนะครับ
BMW e46 นะครับ 330i นะฮะคันนี้นะครับเราเก็บงานพร้อมใช้นะฮะภายในทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้านะครับ เดี๋ยวเราจัดการ พ่นสีให้ใหม่นะครับ ภายในต่างๆ พวกแผงประตูนะครับ ส่วนผ้าหลังคานะครับ ที่มีอาการผ้าหลุดลุ่ยย้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการรื้อผ้าออกมานะครับ แล้วก็ทำการหุ้มผ้าให้ใหม่นะครับ กระจกไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับ เราให้ช่างทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอากระจกนะครับทำการ ซ่อมมอเตอร์นะครับ แล้วก็แผงประตูด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราทำการรื้อนะฮะรื้อออกมา ทำการพ่นสีนะครับ เก็บงานละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้เลยคันนี้ ภายในสวยๆนะครับ
โอเคครับ ได้เห็นการซ่อมนะครับ และรายละเอียดของรถ BMW e46 นะครับ 330i รถศูนย์รถแท้นะครับ คันนี้สภาพเก็บให้พร้อมใช้เลย ซ่อมก็จะแสนกว่าบาทแล้ว คุณเอาจริงคุณซ่อมที่อื่นแพงกว่านี้นะ เพราะบางอย่างอะไหล่คุณไม่มีนะครับ เราเบิกส่วนใหญ่อะไหล่แท้หมดใช้ได้อีกนานเลยนะครับ ใครสนใจครับ 0617456222 ครับ 0990966661 เดี๋ยวเราจะรีวิว full review คันนี้อีกทีหนึ่งเอาให้ดูก่อนว่าจริง ๆ การเก็บงานแต่ละคันนะครับ เราเก็บงานพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วลูกค้าเราส่วนใหญ่นะ ต้องพูดตรงๆว่า เรามีการสไลด์ส่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภูเก็ตนะ เอารถมาสไลด์ซีรีส์7มาสไลด์ส่งลูกค้านะครับ คือเอาเราไปเนี่ยเราซ่อม คือรถไม่มีทาง perfect หรอกครับ รถมืออื่นยังเสียเลย แต่เราซ่อมสภาพที่พี่ว่าใช้ได้นะครับ แบบสบายใจนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ